ครับจำนวนสิบหนาว
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
25 วันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์ลมหนาว
อยู่ที่ระยองที่เดิมเลยเนาะแล้วอยู่มีใครเป็นคู่บอลซ้อมตอนนี้
ครับ พี่ๆเพื่อนๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุ
19
สูงเท่าไหร่ครับ
170
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
55 เข่า
วันนี้เลยต้องมาเจอรุ่งโรจน์นะ
ครับ
เคยต่อยกันยัง
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเขายัง
ครับ ก็ดูบนเวทีครับ
แต่แล้วได้ศึกษาไหมยังไม่ได้ดูเลยเหรอ
ก็ดูบ้างครับ
เขามวยสไตล์
น่าจะฝีมือเดินบู๊
วันนี้มาเจอนะ
ครับ
วางเกมวางแผนยังไง
บนเวทีครับ
ไปแก้ไขตรงนั้นเลยล่าสุดเราต่อยไปที่
ช่อง 7ครับ
ช่อง 7นักมวยรอบเนาะวันนั้นเป็นไง
แพ้คะแนนครับ
พลาดไปคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่นะ
112ครับ
112วันนี้ต่อย113ใช่ไหมเมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
แล้ว นี่นะ
ประมาณ
5-6 ขีด
ก็คืนนี้ก็เพิ่งผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% นะ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
พร้อม
เอาชนะเนาะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
3-4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
80 กรัม
คนจังหวัด
ระยอง
เด็กระยองเลยฝากเชิญชวนแฟนครับ
ฝากเชียร์นะครับเต็มที่นะครับ
วันนี้ขอโชคดีครับ